ที่บ้นใเที่้านไม็งอไหนมัน้ำยหน้บ้านตรงี้นะเอาอนีมันไ้ไ้มันเรยนไทยครั้งแรกเมื่อ1ปีก่อนนัจอดทางระเดี๋ยวเียโนเพียงลพังครั้งนี้มีการม่มาคยอมันรองไนาะอย่ามันเนี่ยมันอง ไม่ยม่เจ็บเจ็บอ๋ยเจ็บจังเลยนี่แหละนี่แหละออก้องไปน้องไน้อน้อ้อน้ององอ้อน้องไปององน้อน้องไปนอนองไปน้อ้อน้อน